อ้าวไม่ฮะเราไปดูกันต่อเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเซอร์ไพรส์จริงๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหนังสือคำสั่งสตช.ตั้งกรรมการตรวจสอบวินัย ท่านผู้ชม ตรวจสอบวินัยแปลว่ามันมีมูลนะ ปกติเนี่ยเวลาเขาจะตรวจสอบระบบราชการเนี่ยจะตรวจสอบข้อเท็จจริง
อืม
แล้วนำมาซึ่งถ้าข้อเท็จจริงมีมูล ตรวจสอบวินัย ถ้าดูจากหนังสือเนี่ยตรวจสอบวินัย สี่นายตำรวจเป็นนายพลซะสามพันตำรวจเอกซะหนึ่งเนี่ยน้องไบรท์
ประกอบไปด้วยพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะท่านที่สองพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
อืม อืม
สามคือพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคลผู้การนนทบุรี
อืม
และสี่พันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตท่านผู้กำกับโรงพักเมืองนนทบุรีค่ะ
ทั้งสี่ท่านคือผู้มีบทบาทสำคัญในคดีการเสียชีวิตปริศนาของแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์
อ่า
โดยคณะกรรมการตรวจสอบที่ว่านี้มีพลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้ม
ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนรองจเรตำรวจแห่งชาติท่านเป็นคณะทำงาน
ในหนังสือเนี่ยก็ระบุถึงที่มาที่ไปว่าการตั้งกรรมการตรวจสอบวินัย สืบเนื่องจาก
สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้คุณอัจฉริยะมายื่นหนังสือถึงผบตรเพื่อให้มีคำสั่ง ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงเพราะคุณอัจฉริยะเชื่อว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทั้งสี่นายสร้างความเสียหายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนื่องจากไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่กระทำการรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิดเท่าที่สามารถทำได้ในการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงหรือหาตัวผู้กระทำผิด
อืม
และนำข้อมูลเท็จหรือพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเข้าสู่สำนวนการสืบสวนสอบสวน
อืม
รวมถึงไม่ทำคดีชันสูตรการตายและไม่มีการตรวจสารเสพติดบุคคลต้องสงสัยบนเรือก็เลยเป็นที่มาของการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบชุดนี้ขึ้นมานะคะ
อืม
เพื่อพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงและเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย
แล้วออกหนังสือเชิญคุณอัจฉริยะมาพบพนักงานทีมสอบสวนเนี่ยวันที่ยี่สิบนี้เลยพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้นะคะ สิบโมงครึ่งค่ะที่สำนักงานจเรตำรวจค่ะ
นี่ตีความกันวุ่นวายเลยครับทุกผู้ชมฮะคือผมพยายามจะหาหนังสืออย่างเป็นทางการเพราะก็สงสัยเหมือนกัน เป็นกรณีของการตรวจสอบหรือกรณีการสอบวินัยเลยเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันสำคัญนะ ในแง่ของความหมายเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามกันดูวันนี้ ขณะเดียวกันเดี๋ยวผมขอดูหนังสือนิดหนึ่งฮะท่านผู้ชมฮะมันอยู่ในมือผมนี่แหละ แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนี่ ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน ยังไม่วินัย
ค่ะ
มันข้ามขั้นไม่ได้ ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนอย่างที่ปรากฏอยู่หน้าจอเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
เห็นไหมยังไม่ใช่วินัยต้องขออภัยตอนแรกที่บอกวินัย